เจอแฟนเก่าโพสต์แซบ เพจดังเมาส์พระเอกดังมูฟออนไวเที่ยวญี่ปุ่นกับสาวคนใหม่ หรือไม่ส่วนแฟนเก่าลงสตอรี่รักแค่ต้องซื่อสัตย์ด้านชาวเน็ตบอกข้อสอบง่ายมากแห่คอนเฟิร์มชี้เป้ารัว ฮ่าฮ่า เปิดประเด็นให้ชาวเน็ตได้ลับสมองกันอีกแล้วเมื่อล่าสุด 28 สิงหาคม 2566 เพจ Facebook เจ๊มอย 108 โพสต์ข้อความให้ชวนสงสัยว่าการมูฟออนไวไม่ผิดแต่มันจะทำให้แฟนเก่าเข้าใจผิดจนต้องโพสต์ว่าความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบมันแค่ต้องซื่อสัตย์ว่าด้วยเรื่องพระเอกนายหนึ่ง งานนี้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกรู้แล้วใครแถมวิเคราะห์ชี้เป้ากันรัวๆไปถึงพระเอกคนดังอย่างไบร์ท นรภัทรที่เพิ่งประกาศจบความสัมพันธ์กับแฟนสาวนอกวงการไปได้ไม่นานก่อนที่จะมีชาวเน็ตตาดีตั้งข้อสังเกตว่าไบร์ทควงสาวคนใหม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือไม่หลังเจอสตอรี่ไอจีหนึ่งที่ลงภาพคล้ายกันมากทั้งอาหารและรูปวิวทิวทัศน์แถมหนุ่มไบร์ท นรภัทรก็ฟอลโล่สาวคนนี้อีกด้วยซึ่งฝ่ายหญิงมีดีกรีเป็นถึงนางงามมิสแกรนด์ปัตตานี 2022 หน้าตาสวยคมเข้มไม่เบา ทั้งนี้ชาวเน็ตหลายคนมองว่าหากเป็นหนุ่มไบร์ท นรภัทรจริงจะเป็นการมูฟออนเร็วเกินไปหรือเปล่าหรือเพราะมีคนรออยู่แล้วและมีความเห็นว่าการมูฟออนไวหมดรักมาแล้วระยะหนึ่ง เอาเป็นว่าจะใช่หนุ่มไบร์ท นรภัทรหรือไม่นั้นก็คงต้องรอให้เจ้าตัวมาตอบเองจะดีที่สุดนะ